โอเค ก่อนเริ่มเรียนครูจะให้นักเรียนนั่งสมาธิกันก่อน ค่ะ หลับตาค่ะ และห้ามพูด เฮ้ย ฉันได้ยินนะเมื่อกี้เสียงใครเล็ดลอดมา เงียบนะเงียบ อย่านะ อย่าเสียงนะ หลับตานั่งสมาธิดีๆฉันดูอยู่นะ
ก็นั่นแหละฉันก็ตามไตตันไปทุกที่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยแกสองคนเป็นไงกันเนี่ย พีทนี่หน่อย
เข้าเลย
เราลองมีคนใหม่
บัว มีคนแอบชอบเธออ่ะในห้องเนี้ย
ใครอ่ะ
ยังไงเจ
ไม่รู้เรื่องแกเหรอแอบชอบเราอ่ะ
ฟ้าผ่าตายเลยบัว ชอบแกนิดหน่อย
ไอ้ตั้นเหรอ
ไตตันของเราเว้ย
หรือว่าจะเป็นแพร
เราเหรอ เราเป็นผู้หญิงนะเราจะชอบผู้หญิงด้วยกันได้ไง
ไม่แน่ไงแพรสนใจปะ
ไม่สนใจอ่ะ
หวาย
นกบอก
แล้วพี่จะสนใจเราไหม
ชอบผู้ชายเหมือนกัน
แล้วใครแอบชอบเราเนี่ย
ก็จากใครอีกลาบัว ก็ออสการ์ไง
ออสการ์เหรอ คงไม่ใช่หรอกออสการ์น่าจะไม่ชอบเราอะ
ว่าไงวะออสการ์ ที่พีทบอกเมื่อกี้ เองอะชอบบัวเปล่า
ใช่เราชอบบัวนะสเปคเราเลย อุ้ย
นี่เป็นว่าเธอหรือเปล่า
ใช่มาเราเอง
โอเคงั้นเราไปก่อนนะ
ว้าว อุ้ย โคตรสวยเลยเขาอะ
แล้วจะบอกเขาตรงๆเลยเปล่า
อย่าเพิ่งก่อนไม่กล้าบอกพี่
นุ่นมาแล้ว
แกพักฉันหน่อย
พักมา
เออน่าพักเร็วไปพักไง อุ้ย อุ้ยขอโทษพอดีสะดุดลมนิดหน่อย
แค่นี้เหรอ
แค่นี้มีความสุขแล้ว ไป
งองอก
เป็นอะไรวะเนี่ย
ตะลึงอยู่ไง เฮ้ย
เฮ้ย กล้าเป็นอะไรกล้า
เราเขิน
เป็นอะไรเนี่ยเป็นอะไร
เราเขิน
เฮ้ย กล้าบ้าไปแล้วจะกิ้งไปไหน
นี่เดี๋ยวฉันจะชวนแกไปเล่นสนามเด็กเล่นกัน เร็ว
แก จะไปเล่นสนามเด็กเล่นเหรอเราโตแล้วเว้ย ไว้เดี๋ยวดูไปมาเล่นไป
เออเอาเถอะนะแบบคลายเครียดไงช่วงนี้เราเรียนหนักอยู่ด้วย
โอ้
มาเร็วมาเร็วนี่นี่นี่มาเล่นม้ากระดอกกันแก
ถ้าเพื่อนในห้องพวกเรารู้ว่าพวกเรามาเล่นสนามเด็กเล่นอะพวกเราโดนหัวเราะเยาะตายนะ
แกคิดมากนะ เอานูเห็นไหม
เป็นไรอะ
แกลองหันไปดูสิเนี่ยเพื่อนห้องเราทั้งหมดเลยเล่นกันอย่างเมามันเลยแก
จริงดิ โอ้โห มาทั้งห้องเลยแก
เฮ้ยกล้ากล้า
ขวัญใจไอ้แคอะมาแล้วว่ะ
หุยน่ารักจังเลย
เนี่ยโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย พอแล้ว
กล้า แอบมาทำไมตรงนี้เนี่ย
แอบดูบัวไง
แกอะแม่ดูแบบเนี้ยเขาว่าเป็นโรคจิตตายเลย
ก็เราชอบเขาอ่ะ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เฮ้ยกล้าดูดินั่นน่ะบัวสู้มันไม่ได้แล้วว่ะ
ช่วยด้วยโอ๊ยลุกไม่ได้อ่ะ เฮ้ย
อันแน่
เฮ้ย
แน่
เฮ้ย
พีทช่วยหน่อยอยู่ข้างเรา
มาพีท
คอยดูนะ
แม่
ดีมากแพ้เอาเลยเริ่มเลย
มา พีท
จะไป
เธอมานั่งตรงนี้มาเธอมานั่งตรงนี้มา
A few moments later.
โอ้ย
เหนื่อยมากเลยรุดไม่น่าเลยแก
โอ้ยก็อยากให้พวกแกสนุกไง
สนุกจริงๆเลยนะเมื่อกี้อ่ะ
ออสการ์ นั่งข้างกับบัวด้วยอ่ะ
คิมิโนโตะเลย
เอ้ย
ยังไงยังไง
เฮ้ยเขินด้วยบัว
อุ้ยบัวยังไง
โอ๊ยพูดอะไรกันเนี่ยเราไม่รู้เรื่องเลย
ก็มัวแต่อ่านหนังสือไงจะรู้เรื่องได้ไง
แล้วตกลงเรื่องอะไรอ่ะ
ก็เรื่องมีอยู่ว่า ออสการ์ชอบบัวไง
จริงดิ จริงดิ
ฉันว่าก็น่าจะจริงนั่นแหละดูดินวดนอนกิ้งไปหมดแล้ว
คืนว่ะ
อาการหนักเลย
เราว่าอย่าเลยดีกว่านะเราว่าบัวน่ะไม่ได้ชอบออสการ์หรอก
ก็เฉยๆอะ
เห็นไหม เพราะฉะนั้นอ่ะพวกเธอก็เลิกพูดให้บัวชอบออสการ์เข้าใจไหม
แพ้
ไปไหนอ่ะ
ไม่คิดเลยนะว่าแพรจะพูดเยอะขนาดนี้อ่ะเพราะปกติอ่านแต่หนังสือ เซอร์ไพรส์มาก
แปลกอ่ะแพรเป็นไรอ่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะรู้ไหมวันนี้เกิดใครเอ่ย
วันเกิดพี
ใช่ค่ะซึ่งวันนี้นะคะเราจะเซอร์ไพรส์วันเกิดพีทแต่พ่อแม่จะแกล้งพีทก่อนเซอร์ไพรส์ โดยการดูซิว่าพีทจะกลัวไหมแต่ระหว่างนี้บัวจะเดินไปเอาเค้กค่ะ ทุกคนพร้อมนะ
พร้อม
มาด้วยเลย
เล่น
รออะไรอยู่อะ สายไฟอะใช้อยู่เปล่า
นะคะเป็นวันเกิดพีทนะคะ
ใช่เราจะสร้างความเครียดให้กับพีทก่อน เดี๋ยวก็นะเซอร์ไพรส์ทีหลัง พีทไปล็อกกำแพงพีทเจอพีท
มันโดนอะไรวะ ต้องเอาเสื้อไว้ด้วยนะเพราะมีฉากหนึ่งที่ต้องใส่เสื้อ
เสื้ออะไรคะ
เสื้อคลุม
แม่จะโผล่มา
เนี่ยเห็นไหม เดี๋ยวแค่เดี๋ยวพี่ไปแค่เป็นทหารแล้ว
แล้วเนี่ยครับ อันนี้กี่บาทครับตรงนี้7,000
เฮ้ยอันนี้ใช้ถ่ายหรือเปล่า
ไม่เลยจ้ะ
ไม่ใช่ไหม
ให้เด็กไปเก็บเลย อ่ะ
เอาพี่เอาไปเก็บไป เอาไปเก็บคนเดียวไม่เป็นไรพีทไปของแค่นี้เองข้างในอ่ะ แล้วโค้กแก้วไปเอามากินนี่
ว้าที
ไม่บวก
มึงทำอะไรหรือเปล่า
ไม่ได้ทำอะไร
ไม่รู้ซิป
ใช่มันลำบากมาก
ช่วยกันต้องช่วยกัน
ใช่ต้องช่วยกันเพราะว่าไม่มีคนอยู่แล้ว
พี่เบิร์ดไปเที่ยว20 วัน
ใช่
ไม่ใช่ไหมอาจจะคิดพี่เป็นแมวก็ได้
ความจริงแล้วฉันโพนี่ พี่เป็นแทงตู
ความจริงแล้วฉันคือนางเงือกกับคาบารีน่าโลกของเราอ่ะน้ำอ่ะมันร้อนไง น้ำอ่ะมันร้อนไงแล้วอ่ะ
เดี๋ยว
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday,
พี่น้องเลย
พ่อมาด่าแรงพี่พ่อมาด่าคนอ่ะ แล้วทำไมร้องที่พ่อไปแกล้งดุหรือเปล่าเนี่ย เมื่อกี้ไม่ร้องพอเค้กมาร้องเลย
สมจริงไหม เขียนชื่อถูกแล้วนะดูเค้กก่อนหยุดร้องก่อนเร็ว
เขียนชื่อถูก
อันนี้ตาอันนี้ตา
หยุดร้องก่อนหยุดร้องก่อนเอาถือเค้กถือเค้ก เอาเพื่อนๆมาอยู่ข้างหลัง
เอาเพื่อนๆน้องเกียร์ใหม่ไปถ่ายกับพี่พี น้องแพรวเร็วลูก เอาทุกคนบัวน้องหน้าเร็ว อร่อยดี อร่อยดี
หนึ่งสองสามถ่ายรูปนะ โอเค ต่อไปพีท พูดทีนี้ดับยากมากเลย
อาเปา
Happy birthday
ยากมากเลยคน
อวยพรวันเกิด
น้องพีทหน่อย
อวยพรวันเกิดให้น้องพีท
ขอให้พี่พีดาอยู่ในทีมงานของเราตลอดไป
ไตตัน
ขอให้พีทสูงไวๆ ขอให้เด็กเก่งๆเป็นเจ้าของพ่อแม่อย่าเรียกพ่อแม่นะครับ
อย่าทะเลาะกับแพรอีกครับ
ใช่
มันดังมาก
เจอกับแม่บ่อยๆขอให้พี่มีความสุขมากๆ แล้วก็เป็นน้องสาวที่ดีของใครนะ
เมื่อกี้ทะเลาะกันอยู่นะเมื่อกี้ทะเลาะอยู่ ก็ขอให้น้องพีทเนี่ยสุขภาพแข็งแรงเป็นเด็กดี แล้วก็เป็นเด็กที่น่ารักของพวกเราทุกคนด้วย
ก็ขอให้มีความสุขมาก โตแล้วก็ดูแลสุขภาพไม่ดื้อไม่ซน
ขอให้ประสบความสำเร็จ อยากเป็นอะไรก็เป็นนั้นรวยๆเฮง
โอ้
อะไรเก่งๆนะ
เอาพ่อแบ๊
ครับขอให้สุขภาพแข็งแรง การที่เรามีสุขภาพแข็งแรงอ่ะ มันจะทำให้เราสามารถทำอะไรที่เราต้องการอยากจะทำแบบได้อีกเยอะแยะ อย่างเราอย่างน้อยพื้นฐานเราสุขภาพแข็งแรงเราจะต่อยอดไปเรื่องความรวยความอะไรแค่นี้แหละ
โอเค Happy birthday แม่แหม่ม
ทุกคนพูดหมดแล้วอ่ะ
ขอให้
ให้เรียนเก่งๆแล้วกัน
โอเคแม่ขอให้สมหวังทุกอย่างที่ต้องการ
รักใครชอบใครขอให้สมหวัง
โอเค เดี๋ยวตัดเค้กกันนะ
เย้
ชื่อนี้
ยังไง
ชื่อนี้
ตำนาน
ตำนานยังมีลมหายใจ